โกรธเขาใจเราก็ทุกข์ เกลียดเขาใจเราก็หนัก ให้อภัยเขาใจเราก็เบา เราได้ความสบายใจก็พอ อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่เก่ง ที่เรามีความพยายาม อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ เก่งที่สุดแล้ว อย่าลืมให้กำลังใจตัวเอง ตาดู หูฟัง ใจสั่ง สมองคิด จิตสัมผัส จงคัดเอาแต่เรื่องที่ดีๆ ที่ทำให้เรายิ้มได้ เพราะความสุขคือพลังงาน ที่ทำให้หัวใจเราแข็งแรง ดังนั้น อะไรที่ทำให้เรามีความสุข ก็จงทำไปเถอะ แต่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าตัดคำว่าโอกาส ด้วยคำว่าทำไม่ได้ จงเรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่น แล้วความสำเร็จจะมาหาเราเอง ถ้าเรามองโลกในแง่ดี จะเห็นทางออก แต่ถ้าเรามองโลกในแง่ร้าย จะเห็นแต่ทางตัน ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้าย สุดท้ายมันก็จะผ่านไป ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด แต่ชีวิตเป็นไปตามความเป็นจริง รู้ผ่อนรู้คลายถ้ามันหนัก รู้เหนื่อยรู้พักถ้ามันล้า รู้ผ่อนรู้คลายพักสายตา รู้สติรู้ปัญหาที่กวนใจ เกิดในที่ดีๆนั้นดีแน่ เกิดในที่แย่ๆก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่มีโถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี